ได้ที่รดน้ำใหม่ น้ำไม่ไหลมาสองวันแล้วเพื่อนๆเอ้ยประปาชนบท ต้องได้มารดน้ำเนี่ยไอ้น้ำปั๊มเนี่ยมันไม่มันไม่ขึ้นมันไม่แรงเนี่ยเห็นไหม ดู ผักยายแค่รดวันเดียวนะโอ้โหสองวัน สวยเป็นกองเลย ได้รดมืออีกตามเคย
Nicht mehr lange.
โอเค
Soll ich reinschütten?
Ja, wenn, wenn kannst du.
Wenn es heiß ist, reinschütten.
Ja, schütt mittenนะ
Bitte?
Schütt am Mittelloch.
Mittelloch.
Ja. ยายใส่ปุ๋ยแค่ครั้งเดียว รู้แล้วแหละผักเมืองไทยไม่ใส่ปุ๋ยไม่ได้กิน เดี๋ยวยายจะพาไปดูผักชีลาวกับผักชีไทยนะ โอ้ ต่างกันลิบเลี้ยวเลย วันก่อนเหลืองๆเหมือนจะตายเนาะ ได้ทั้งปุ๋ยได้ทั้งน้ำยายรดอย่างนี้สองวัน โอ้โห ผักดู แต่ไทยดูเดี๋ยวรดน้ำเสร็จก่อนเด้อ เดี๋ยวยายจะใส่อีกนี่เดี๋ยวยายยายผสมไว้วันก่อนยังใช้ไม่หมดเลยนี่ นี่ดูคะน้า โอ้ยเดี๋ยวจะตัดไปผัดแล้ว มันได้ปุ๋ยเพื่อนมันได้ปุ๋ย กาดขาว ดูคะน้าคะน้ายาย ปลูกชิดเกิน มันเลย สูงนะมันไม่อ้วน เนี่ยแรดิส เดี๋ยวให้น้องสาวมาถอนไปกินมาจากกรุงเทพนี่ ปีนี้ไม่ต้องถอนไปให้จินตราเพราะว่าจินตราปลูกเองแล้ว พลล่า ว้า สุกินี่ก็ออกดอกเลยเด้อเพื่อนๆอันนี้ยังอันนี้ยังเดี๋ยวจะพาไปดูอันนู้น อันนี้ยังไม่ออก มะเขือเทศช้า ปีนี้ไม่ได้เอามาจากทางโน้นเพราะอะไรรู้ไหมทางโน้นมันหมดก่อน มัน เขาเรียกว่าอะไรต้นมันตายก่อนยายก็เลยไม่ได้ชำไว้ นี่เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้ อืม มันสวยขึ้น แปลกหูแปลกตาใช่ไหมนี่ วันก่อนเลืองเลืองจะตายแลไม่ตายแลนี่ เริ่มเขียวแล้วผักชีลาวผักชีไทยก็เหมือนกัน มันได้ เออนะปลูกผักเมืองไทยไม่ใส่ ปุ๋ยไม่ได้กิน <laughs> นึกว่าจะขุดขุดทมทมได้เหมือนเมืองนอก นี่ไอ้นี่ขึ้นนี่โหระพาขึ้นเอง นี่ เมล็ดของปีที่แล้ว มันร่วง มันก็ขึ้นเอง โอ้ยลืมเอา ซื้อเมล็ดผักชีมาไว้เพาะอีก อันนี้ก็ถอนไปกินได้แล้วนะนี่ นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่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  สวยขึ้น นี่ เอาไปถอนไปกินได้แล้วจ้านี่ อันนี้สลัดมันก่อนก็เหลืองเหลืองอันนี้เริ่มเขียวแล้ว นี่ขึ้น โหระพา นี่นี่นี่ไปดูสุกี้ ชุดนี้สุกี้สีเหลืองนะคะ ต้นมันจะไม่ใหญ่เท่าสีสีเขียวนะ ออกดอกแล้วนี่ ลูกเริ่มมาแล้วลูกนั่นน่ะ เหลืองๆนะเห็นปะยอดมันนะ เห็นไหม ยอดมัน มารอลุ้นกันจ้าฟักทองไม่ค่อยสวย ยายจะใส่ วันนี้อากาศร้อน แต่ยายจะขุดต่อนี่วันนั้นขุดไม่ได้มันแข็ง ใส่รางให้มะระใส่รางให้มะเขือเทศก่อนมะเขือเทศโตละ เนี่ยนะอันนี้ของบ้านเรา น่าจะเป็นสีดานี่ นี่ คะน้า เก็บไปผัดได้แล้ว สีดาสีดา ยายจะผูกก่อนโอ้ยไม่ได้ตัดแขนงออกเลย ลืมเลย แขนงมันเอาไปชำปลูกใหม่ได้นะเนี่ย พี่เมินดูทีวีอยู่ในบ้าน <laughs> นี่เพื่อนๆของยายตาเนี่ยขุดๆถมๆทิ้งไว้จริงๆเดอแรดิตไม่ได้ทำอะไรจริงๆ เพราะว่ามันเป็นแปลงผักเนาะ ยายก็ขอบแปลงผักนี่ มาขุดๆถมๆไม่ได้ปลูกในแปลงมันจินตราเหมือนอะไรนะ นี่ <laughs> ดูดินี่ โอ้ยนี่ดู ข้างนี้ก็มาอีกแล้วนี่ยายสลับกันไปเรื่อยๆมันปีที่แล้วไปปลูกบ้านยายผลเยอะเกินกินไม่ทันนี่เห็นไหม นี่ปลูกใหม่ไว้อีกแล้วนี่ เดี๋ยวไอ้นั่นหมดก็กินอันนี้ เนาะ อันนี้นนกินชุดโน้นหมดกินชุดโน้นหมดมันก็ชุดนี้ กินไม่ทันเพราะว่าปลูกกันหลายคนเนาะ แต่ก่อนปลูกคนเดียวนี่แบ่งเมล็ดไปให้เพื่อนปลูกแล้ว ให้เขาปลูกเอง โอ้ย ต้นไหนนี่มันขึ้น โอ้ได้เข้าสวนทีจะทำโน่นทำทีมาเห็นโน่นเห็นนี่นี่น้อยหน่อยแป๊บหนึ่งก็หมดเวลาแล้ว นี่ขึ้นแล้วนี่เห็นไหม คนถามว่าปลูกยังไงยายปลูกให้ดูตลอดเลยเนาะมันเหมือนยายก็บอกไม่ถูกยายไม่มีสูตร นี่ เอามือจิ้มลงไปก็หยอดเม็ด ทางที่ดีไอ ทีละเม็ดทีละหลุมละเม็ดดีที่สุดแต่เรา <laughs> มีเมล็ดเยอะเนาะพรวดพลาดพรืบแล้วเรา ไปในจะใส่นี่ ขุดใส่ค้างให้มะเขือเทศให้มะระก่อนวันนี้ร้อนอ่ะวันนี้อากาศร้อน อากาศร้อนวันนี้จะได้ ลงไปเล่นน้ำเนาะ เดี๋ยวลงไปเล่นน้ำสระดีกว่าเพื่อนอากาศร้อน ทำก่อนนะนี่เสร็จแล้วอากาศร้อนมากเลยเพื่อนๆเลย เดี๋ยวยายจะผูกต้นที่สูงๆก่อน